ขัวแมงกิโนนพี่น้องเอ้ยตอนปิดคือเลี้ยงไอ้หอยอยู่ก็ขัวบอกออกสีเนี่ย
กลัวผดำเนาะ
เดี๋ยวปลาแดกเนาะ ห่อผักแซ่บๆข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้องกินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
เพื่อจะได้กินมาแต่ป่ากันจนแปดเก้าโมง เก้าโมงปลาย
อืมบ่วง
มาพี่น้องมา
เยี่ยม
สบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดปวกก็บ่ได้จักเทื่อ
เมื่อยได้หรอหาเฮ็ดเนี่ย
มันบ่มี จนเขาบ่ได้ถึงไปหา
ได้ทางอื่นก็ได้บ่
ไปสิได้พอมาได้ของตึเฮ็ดนั่นเนาะใหญ่ไว้เนาะ
มาถึงคนมันก็ง่ายไว้
เฮ็ดบด เฮ็ดบดนั่นน่ะ
มันก็เคยดอกใหญ่เนาะ
อืม
อืม
ตอนย่างเขาเคยเก็บได้ดอกเดียวนะเขาเก็บเอาว่าว่ามันขึ้น มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด
กินข้าวเช้าเด้อพี่น้อ้ง
อทักทายสบายดีพระเอกน้อยเฮาก็ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่
นอน
สวยเลย
นอนสวยเลยมัน
ยังนอนอยู่
มีกองคนก็จูดมันยาแล้วบ่ฮะ ยกนี่ละกองคนคุณ
อ๋อผักกระโดนของอืม
เอาแต่ช่วยสินอน
อืม แกงไก่
น้องซ่ากับไปขุดแม่ขนุน
<laughs> จะไปอีกแล้ว
กินแล้วหากินก่อน
ไปน้ำเอื้อย สบายดี มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปผักติ๋วมาห่อมึงดู แม่มึงหวีมาห่อก็ผักติ๋วบ่
มันแซ่บบ่มันสม
เราจะห่อแบบ
ห่อแบบดิบ
แบบดิบตัวเป็นโตนะ จะจะกินนะ
จักรจันทร์
เป็นจักรจันทร์ตัวหนึ่ง
เกลือ
ห่อแบบชุบนี่กินแบบมั่นใจ
ปีนี้แล้วมีหลาย
อืม มันร้ายอยู่จะเป็น
ไปจูดป่ามาแห่งมี <laughs>
พี่กาย
จุดปลายังเห็นค่ะ
พี่กายเนี่ยให้กินไปทั้งเนี้ย
มือนี้ได้ประมาณร้อย เอาไหม
ได้บ่แม่
เบอร์หนักได้ที่มันก็ได้เติม จงไว้ที่แกงมาอ่ะ
อืม พอป้าผมก็
แต่ละปีบ่ได้เลย
แล้วก็
ยังยังได้กับสี่สิบห้าสิบแต่ละปีนะ
มันหก
หกสิบบินเต็มที่นะ
มันหกแห้ง มันกดหาบ่ไหว มันเป็น
มันหัวเขาไปป่าหัว ไปเอาตัวอยู่
ก็นั่นคือมียุงว่ะหามันเป็น
นี่นะ
อืมยุ่งนะว่าอืม มันฟูงเนาะ
อืม
ก็คือ อืมอืมอืม
สอนหัวละสี่ก็ไม่
มันก็ม่วนแล้วเนาะ
เท่าไหร่
กินพืชดินอ่อนบ่มันตาย
อืมพูดยังไง ใครเราสิปวดบ้างเนาะ
อืม ไปจะเอาไปขาย <laughs> ได้
ไปแล้วกันดูก่อน
ไปหอศูนย์เนาะ
ยาก็ลูกไผ่เอา บ่แพ้ยาหรอกทางใด
อืม ให้กูอยู่ปิดจีนนะโอ้ยมันกดงานของของเขาเดียวหรอนะ อืม
อืมใช่ไหมคือกับไปทักอยู่ อยากจะหมูก็คือเอามาหน่อยก็ คือได้เหมือนกันมั้งผมโฟเข้าแม่น
อืม ทวนต้นมะขามมันแล้วแม่
อืม
ร้าน
มันสมุดนะ
โจกขี้ดินก็เป็นอย่างที่บ้าน
เขาติดมือวะ
อืม
ใส่เครื่องมือค่ะ
ทุกมือจกบ่คักเลย
บ่ถนัด
มันคือมือเอาเองเนาะ
บ่จักสิชวนหยังก็บ่จัก
เป็นจักรจันทร์น้ำหอมเนาะ
อืม
ดูกับพักติ๋ว ไม่กลัวใช่ มันกระโดนละโดนเล่นไม่ใช่
แล้วก็โดนอึดบ่โคกับบ่มีบ่
นี่อยู่ตอนไปแต่บอกเก็บ
แล้วมาหาบ่มี
เจ็บรถคันมีน่ะเจ็บแต่กระตา เอาไปตองห่อรถ อาหารจะได้บ่มี มีเป็นหม่อง
นู่นนะกลุ่มได้นี่แล้วก็โดน ตรงหน้าเหือค่ะ ก็จากกับไทยเนาะหน้าเหือค่ะเนาะ
ทางไหน
ลูกมันบ่
ผิดหน้าเขา หน้านู่น
นั่นเขายังไหลอ่ะ
อืม
โอ้ยปานข้างหน้าอีกแล้วบ่
นะ แล้วมากินข้าว
อืม
คนนั้นมันพืชเมื่อ กินเขากินเจ็บแขวอะไรมาให้
ทางใดเนี่ยมาขอน้ำมันพืช
มันหุงเขากินเหรอ อืมนางหุงเขาบอกให้รับกิน
นั่งหมูไปเราไปเนาะ
อืม
ต้มใส่เขาเนาะ
อืมลืม ของนางหมูแล้วนะ มันมีรสสีแม่ก่อน
บอกเอาไว้ก่อน
มันอ่ะ
แซ่บอยู่ในสวนจ้ะ ถ้าจะได้ไม่เท้าอ่ะ
เผื่อมัน ถ้ามันไข่มันสิมันเนาะ
แค่มันมีลูกเจียวแบบนี้
มันก็ต้องจักจัน
เรื่องหัวหน้าบ่
ฟังยาก
พวกนั้น ตัวตื่นแน่หวานหงาเอาไว้บัน น้ำหน้าก็นอนไม่ทำอย่างเนาะก็ไม่ภูเขาเนาะลำหน้าหลายๆเติบเลย
อืม
ใช่แล้วเป็นภูเขาเนาะ เผาเนาะ เอาไปร้อง อะไรเกิดเดียว ตื่นก่อน
เผื่อมันตื่น เบิดเก้าหมัดที่หมัดเก้าหมัดตุ่มจับ
จบไปห้องแล้ว ตื่นไปเช้าเอา
นี่จะกระจายยังห้องสนั่นเนาะโอ้
ไข่
ให้น้ำปฏิเข้าในห้องนั่น
มันขึ้นน้ำลังเลยฝนตกอ่ะ
อืม
ไปกินก็ไม่แหลกเลย
สวัสดีพี่น้อง
ไปกินช่องเถื่อว่าแม่ เนาะเป็นเถื่อช่องเถื่อเนาะ
อืม สองเถื่อ
เราไปกินเลยเหรอ ที่นี่มันมีผิดจักรจันทร์กินจักรจันทร์เลย เนี่ย
หนักแห้ง
ถ้าอีกอย่างหนึงบ่มีตังค์นะจักหน่อยก็อยากไปแล้ว ต้องไป เอาไปเลยขายเนาะ บ่เจ็บท้องแม่ขนุน มันขนุนว่ามันมีสารอาหารหลายกว่าเลย กว่าเนาะ
หากินจำ
กินไปมา
อืม เป็นยังไง
ตะนางก็ข้างข้างข้างคนมันข้างคนแล้ว มันอย่างลอยต้องขางน่ะ ลูกตัวชิบตัวน่ะ
กันแล้ว
แม่มันปลาแหละ
ต้องถามให้เฮาเฮ็ดมันอยู่
อืม ข้างข้างคนน่ะ
แล้วคิดได้จักแมตรแหละพอสามสิบเมตรอยู่บ่
เอาไปใส่อันนะบ่ เอาไปใส่สายไพ่น่ะ ไปรักต่างหากบ่
ลักสายไฟกันแล้ว
แล้วห่างแซ่บมั้ย เมื่อละไม่ตื่นก็พยายามตัดหน่อย
กันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
ไปติ้ว
สบายดี
ยังชมชมลำ